วีดัดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซอมบี้กันนะครับ วันนี้มันอยู่รายการเดิมก็คือต้อง Channel วันนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับ มีน้องกับผม ด้วยนะครับ แต่น้องวันนี้แทบจะไม่ค่อยได้อยู่ ไปทำกันบ้านอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมเลยนะครับ เป็นแรปเลยครับ เราบอกครับ เออ เราบอกผมได้แคสนานแล้ว ตะกี้ที่ว่าสำหรับอันนั้นไม่พอนะครับ อะไรวะ การจะเก็บนะครับ อย่างน้อยนี้พอแล้วครับไปลบวิดีโอครับ โอเคลบไป ไม่ไหมครับ ใช่ ไปกันเลยนะครับโยโยเด็กเขาโบโวนี่เจอจึงจะเข้าได้ไหมครับเดี๋ยวก็ลองดูกันนะครับ เย้ มั้งเฮีย รับ เฮีย พ่อมีสเกอร์ เป็นแมปครับแมป โอเค ปูดปูดรถไฟ
Can I have cheeseburger, please?
ปูดรถไฟไปแล้วไปแล้วรับพ่อมึง โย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  ชิบหาย โอ้ แล้ว เวนจอมเวนจอมกับกูไม่อะไรนักหนา มึงลงไป ไอ้สัตว์ ไปไป อ่า ไปเลยชีเบอร์เกอร์ ไปด้วยคุณผู้หญิง ไปด้วยกัน
ยัง ปัดเหรอ
กูรู้เลยรู้เรื่องรู้เรื่อง
แบบให้เห็นหน้าตัว
ไม่เอา
อะไรอ่ะมัน
คนเดียวจะซื้อโอ้ ข้างกู เล่นเกมใหม่เลยครับโอ้ย อ่าอ่า นั่นไหมครับกันดีกว่านะครับ กินน้ำก่อนนะครับ ดีนะครับ แดกน้ำแดกน้ำน้อยนะ เออ อย่าหลุดอย่าหลุดขออย่าหลุด หลุด บอกเครื่องแหลกอะ กูจะออกทำไม ไม่เอสเบอร์ชีเบอร์เกอร์ ใครที่ชอบกินชีสเบอร์เกอร์นะครับ เรียกแดกให้สนุก มันอร่อย ใครที่เห็นคลิปน้องของต้อง channel ไปแล้วนะครับ นะครับ มาสร้างชั้นสามกันเลย ชั้นสามผมจะทำไอ้ไม่เอาคุกคุกเอาคุก นี่คุกขี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นคุกเลยนะครับชั้นสองเนี่ย ประตู สร้างคุกชั้นที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ อืมอย่าลืมเตรียมนี่เลยนะครับ ทำแบบนี้เลยนะ จะสร้างคุกเป็นแบบ นอนได้ประมาณสองคนดีกว่า นะครับเออ ทำเป็นสองชั้นนะ โอ้ยแหลกแหลก เออ ยังจะไม่แหลก เลย เชี่ย เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะ สร้างคุก ชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปว่าคุกชั้นที่หนึ่ง เออกูแหลกอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะได้คอมแล้วนะครับ ใครที่อัดคอมนะครับบอกได้เลยนะครับสอนกูด้วย เออ ดูก่อนเอาขึ้นได้ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ครับโอ้ ลองว่าจะขึ้นบ่ได้ ในชีวิตเราเยอะมาก ในชีวิตมีอยู่แค่การเที่ยวเดิน มาเสียน้ำตาจงเว อีสลาย อีดอกเอย ประเทศไทยน้องเรือศาสตร์ไทย เป็นศาสตร์ ปัดสารพัดใส่โถอยู่ที่ไปซื้อบุหรี่ห้ามวน อยู่จนวันตายใครที่หลักจิ้งจก จิ้งจกเหยียบ คอขาดเอกราชจากแม่ให้เว ทหารเรือตกเรือตายปัตตานี ห้องตาตายที่ปัตตานีเหมือนกัน โย กูรักเพลงเฮีย ใครที่อยากรู้นะว่าผมมีความความลับความรักนะ มีอยู่นะครับ มีครับแต่ผม ไม่บอกชื่อหรอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไป เดี๋ยวไม่รู้จักเดี๋ยวเขาจะรู้เอา แอบชอบนะไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นแฟน นะ สร้างคุกสองชั้นเลยนะครับ ชั้นแรกนะครับผมจะไม่ให้ จะไม่เวลาโจรบุกนะครับ ผมจะจะไม่ต้องนั่น รอผมเชื่อมต่อน้องได้ก่อนเถอะนะครับ ในเกมไมน์คราฟ แต่ผมจะสร้างเป็น เลยนะ นี่แหละครับ และ ใส่มอเตอร์จะเยอะเกินไป จะทำอะไรกู จากนั้นก็ การวางเตียง ก็ได้ เดี๋ยวผมจะสร้างตูเลมกับสโนแมนไว้นะ เฝ้าที่ฐานนะครับเดี๋ยวรอ part หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำใน part นี้ให้ดูเลยนะครับใครที่รู้แล้วก็รู้ไปเลยนะครับ เนี่ยสโนแมนหน้าเกณฑ์นะครับ หน้าเกณฑ์หรือว่าหน้าหน้า หน้ามา ผมไม่รู้นะครับ ผมก็เห็น เห็นคนอื่นก็ทำหลาย part แล้ว บางคนเขารู้แล้วนะครับ เดินตามผมเลยครับ แบบนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับ ยืน นี่นี่ ตอนนี้นะครับ เราทำอย่างนี้ครับน่าเกลียดนะครับ นี่ เราสามารถก็เหมือนเดิมนะ น่าเศร้ามากเลย เราพาไปไม่พา เราพาไปคุณผู้ชม ผมจองตัวครับช่างแม่งเลย สนุกนะครับ เราสามารถก็เหมือนเดิมแต่ก็อืม สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมันแหลกครับ อีแหลกอีแหลก โอ้เย่